เสื่อมนี่คุณหมอเป็นคนวินิจฉัยแล้วท่านบอกไหมครับว่ารุนแรงแค่ไหน
รุนแรงเพราะว่าปวดมากปวดบวมค่ะ
ทั้งสองข้าง
สองข้างเลยค่ะเพราะที่ฉันนั่งทำงานนะคะจะนั่งตั้งแต่9โมงเช้าถึง4โมงครึ่งเพราะฉันรับราชการนะคะ
อืม
ก็ค่ะพอเย็นขึ้นมานะคะบวมเดินก็ปวดปวดถึงในกระดูกค่ะนะคะก็ทานยาแก้ปวดเป็นนานมากประมาณ 2-3 ปีจนทนไม่ไหวก็ไปพบแพทย์ก็ให้ยาแก้ปวดยาแก้อักเสบยาทาก็ยาทานะคะพอทาเข้าไปก็ไม่ได้ร้อนเข้าไปถึงในกระดูกเพราะมันจะปวดลึกเข้าไปในกระดูกค่ะ
อืม
จะมีน้ำที่ข้อเข่าแล้วก็ลงมาที่ข้อพับจับได้ประมาณเท่าไข่เป็ดมันจะเป็นเหมือนน้ำถุงน้ำนะคะเคยไปเจาะที่โรงพยาบาลเอกชนนะคะ ครั้งละ40 ซีซีค่ะ
คุณหมอสุดท้ายให้คำแนะนำยังไง
ก็คือแนะนำให้กายภาพบำบัดนะคะก็ดีขึ้นบ้างแต่ไม่ได้เจ้าว่าหายเลยนะคะลูกสาวนะก็เจอBIMเข้าครั้งแรกใช้น้ำมังคุดค่ะประมาณ1อาทิตย์ดีขึ้นเข่าก็ดีขึ้นดีขึ้นจนกระทั่งว่ายาของหมอนี่ดิฉันไม่ได้รับประทานแล้วค่ะ
อืม อืม อยู่ดีก็มีซิสตามมาอีก
ซีสอาจจะเกิดขึ้นแล้วแต่ดิฉันไม่ทราบเพราะว่าคือไม่เคยสังเกตมันโปนที่ตรงนี้ค่ะเนี่ยนิ้วเนี่ยค่ะหมอโรงพยาบาล พิสูจน์แล้วว่าเป็นซีสแต่ไม่ใช่เนื้อร้ายนะคะเป็นถุงน้ำธรรมดาแล้วก็นัดผ่าตัดดิฉันไปหาเมื่อเดือนตุลานะคะก็นัดไป3 ธันวาทำการผ่าตัดแล้วก็จะขูดที่เป็นก้อนซีสออกดิฉันก็ทานBIMไปเรื่อยๆอยู่ๆมามันยุบก็มีความสุขเพราะว่าสุขภาพก็ดีป่วยก็ไม่เป็นไม่
ข้อก็ดีขึ้น
ดีขึ้นค่ะ
อืมสีอะไรฮะ
สีชมพูกับน้ำมังคุด
ใครเป็นคนบอกว่าเป็นข้อเข่าเสื่อมครับ
เมื่อประมาณ5 ปีที่แล้วนะคะ มีอาการปวดบวม บวมเหมือนเข่าช้างเลยค่ะ
บวมสองข้างข้างเดียวครับ
ค่ะ ข้างโทษนะคะข้างเดียวค่ะบวมออกมาหนาขนาดนี้เลยค่ะ
จากสาเหตุอะไรครับ
บวม ไม่ทราบค่ะอยู่ใหม่ๆเนี่ยก็จะเจ็บเล็กๆน้อยๆนะคะแล้วต่อมาเนี่ยมันบวมเองเลยค่ะ
อ่า
เราก็เลยไปหาหมอหมอก็เจาะเอาน้ำออก
อืม
ค่ะแล้วก็อัดยาสีขาวๆเข้าไป ค่ะแล้วก็ให้ยาเป็นเม็ดๆมาทานบอกว่าอันนี้แก้อักเสบอันนี้แก้ปวด
แล้วบอกว่าเป็นอะไรครับ
แล้วก็บอกว่าข้อเข่าอักเสบ
ข้อเข่าอักเสบอืม
ค่ะ ข้อเข่าอักเสบนะคะถ่ายเอ็กซเรย์อะไรด้วย ค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็รักษาโดยทางการแพทย์เนี่ยมา อีกประมาณ ไม่ถึงปีค่ะ
ครับ
เป็นอีก
อืม
เป็นจนกระทั่งเดินไม่ได้
ไม่ได้ล้มไม่ได้ไปกระแทก
ไม่ล้มค่ะ
ไม่ได้ เรียกว่ามีอาการอย่างอื่นที่มารบกวน
ค่ะอยู่ดีๆ
แบบไม่มีสาเหตุเลย
ค่ะอยู่ดีๆ
เออ
ค่ะแล้วเสร็จแล้วครั้งที่สองเป็น หลังจากไปรักษาโรงพยาบาลค่อยยังชั่ว ก็ กลับมาทำงาน วันที่กลับมาทำงานเนี่ยก็ยังเดินไม่ค่อยถนัด เพื่อนๆเอารถเข็นค่ะ เอารถเข็นมารับเราอะค่ะ
ครับ
ใจนี่หล่นตุ๊บเลยค่ะอุ้ยเราจะพิการแล้วเหรอเนี่ย
อ๋อพอเห็นรถเข็นก็เลยตกใจ
ค่ะ ตกใจค่ะหลังจากกลับจากนั้นไปประมาณ7 วัน ก็ได้ศึกษาก็มาพบบิม
อ่า
พอพบบิมแล้วก็สั่งซื้อ ทานวันละ4 เม็ด
ครับ
เช้า2ตื่นขึ้นมาทานเลย2 เม็ด
อืม
ก่อนนอนอีก2 เม็ด
อือหือ
ก่อนหน้านั้นที่ออกจากโรงพยาบาลมานี่เวลาจะขึ้นบันไดต้องใช้ข้อศอกช่วย
อืม
กับราวบันไดเพื่อพยุงไม่ให้ตรงนี้ปวด
ครับ
ค่ะ แต่หลังจากทานนี้ได้ อาการปวดนั้นค่อยทุเลาอย่างมาก อย่างมากๆเลยนะคะ
อืม
มีความรู้สึกเลยค่ะแล้วก็ทานต่อเนื่องไปอีกสักประมาณเดือนหนึ่ง4 เม็ดนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นก็ลดลงมาเหลือ2 เม็ด
อืม
เพราะว่าขอคำแนะนำ ค่ะก็ลดลงมาเหลือ2 เม็ดแล้วก็ทานมา ได้สักประมาณ2 ปี
โอ้
หลังจากนั้นเปลี่ยนเป็นสีเขียว
2 ปีมาแล้ว
2 ปีมาแล้วนะคะตอนนั้นที่พูดสตาร์ทนั่นนะคะ
อ่าฮะ
พอ2 ปีจะเป็นสีชมพู
ครับ
หลังจากนั้นสีเขียวมาจนปัจจุบัน
เป็นปีที่
5
5แล้วนะครับทุกวันนี้เดินได้คล่อง
ไม่เดินได้คล่องเฉยๆนะคะกระโดดจ้ำให้ดูยังได้เลย
ว้าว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  อย่าเพิ่ง